เดินหน้าป้องกันเด็กหลุดนอกระบบ ศธ สช ผนึก กสศ นำนวัตกรรมคัดกรองเด็กยากจนและด้อยโอกาสมาใช้ในสถานศึกษาเอกชน โรงเรียนประเภทสายสามัญทั่วประเทศ สามพันเก้าร้อย แห่ง หวังเป็นฐานข้อมูลช่วยเหลือ ติดตามนักเรียนอย่างทันท่วงที รวมถึงพัฒนาครูและสถานศึกษาเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอน เพิ่มสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดย ดอกเตอร์กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อสนับสนุนนวัตกรรมการคัดกรองความยากจน พร้อมด้วยนายแพทย์สุภกรบัวสาย รักษาการผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
งานวันนี้ถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษากสศอีกครั้งหนึ่งมันเป็นครั้งที่พิเศษตรงที่ว่าสำนักงานการศึกษาคณะกรรมการการศึกษาเอกชนหรือสชยังไม่เคยได้งบประมาณในเรื่องของการสนับสนุนจากกสศซึ่งกสศเองพยายามที่จะผลักดันมาเป็นปีที่สามและครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จในภาพรวมเนี่ยก็ยังมีวิธีคิดที่ว่าโรงเรียนเอกชนเป็นโรงเรียนที่คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีฐานะทางบ้านดีแต่ในข้อเท็จจริงโรงเรียนเอกชนที่มีนักเรียนที่เป็นผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้ยากไร้อีกเป็นจำนวนมากและก็ครั้งนี้ถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่ใช้แอปพลิเคชันของทางกสศซึ่งได้สร้างอย่างมีมาตรฐานแล้วก็ใช้มาทุกระบบของการศึกษาและได้นำมาใช้โดยที่ว่าสำคัญเนี่ยจะต้องมีครูเอกชนลงไปปฏิบัติแล้วก็ต้องไปเยี่ยมบ้านเด็กโอกาสต่อไปก็คือทั้งโรงเรียนทั้งครูบุคลากรทางการศึกษามีโอกาสที่จะได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากกสศอีกในหลายมิติ
กสศเนี่ยทำงานมาสามปีงานชิ้นใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือพยายามป้องกันไม่ให้นักเรียนที่เขามีฐานะยากลำบากทางครอบครัวเนี่ยนะครับต้องหลุดออกจากระบบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราช่วยเหลือมาในช่วงสามปีต้นเนี่ยก็คือเราเรียกว่าทุนเสมอภาคหลายประเทศทำมาแล้วประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วไม่ใช่งบประมาณจำนวนมากอะไรเลย คิดแล้วเนี่ยก็ปีละประมาณ สามพัน บาทต่อคน สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าไม่ให้ครอบครัวเขายากลำบากจนกระทั่งเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายบนหลังอูฐจนกระทั่งดึงเด็กออกจากระบบการศึกษา ซึ่งตรงนี้ก็ได้มีการวิจัยพบว่าผลเนี่ยได้ดีพอสมควรในสังกัดอื่น สังกัดสชเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในแผนเรามาสามปีแล้ว ในทางปฏิบัติเนี่ยปีนี้เราก็จะเริ่มต้นจากโรงเรียนที่พร้อมก่อนจากห้าร้อยกว่าโรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนการกุศลตอนนี้ก็สำรวจได้นักเรียนประมาณ สองพันห้าร้อย คน เราเชื่อว่าจริงๆแล้วอาจจะมากกว่านี้หลายเท่า ปีนี้เป็นปีแรก เราเชื่อว่าปีหน้าก็น่าจะเพิ่มขึ้น และถ้ามีการคัดกรองมีการยืนยันตัวตนได้ การเสนอของงบประมาณก็น่าจะง่ายขึ้นครับ